รับพรในช่วงปีใหม่ ขอให้มีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
เห็นพระด้วยลูก
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโย
เห็นหมดแล้วลูก พอแล้ว
วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ครับในโอกาสนี้ขอหลวงพ่อ
ในวาระ ดิถีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ ญาติโยมทั้งหลาย ได้มีความสุขกายสบายใจ ได้มีธรรมะได้มีสติ ได้มี การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อยู่ดูแลซึ่งกันและกัน ก็ดูแลคนที่อยู่ใกล้ชิดให้ กำลังใจกัน ก็ขอให้ มีสติ ได้มีสมาธิมีปัญญารักษาศีลห้านี่แหละญาติโยม รักษาศีลห้าได้ดูแลสังคมดูแลครอบครัว ให้ขอให้มีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ
ขอบคุณครับ